ผมเนี่ยได้โอนกลับไปที่บัญชีที่คุณนวัตเปิดขอบริจาคเอาเงินให้ทหารหลังจากที่ผมเนี่ยนำเงินส่วนตัวโอนไปคุณนวัตเนี่ยก็บอกออกมาอีกว่าไม่รับเงินผมจะรับเงินมูลนิธิซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมเชื่อว่าเงินที่คุณนวัดให้มาเนี่ยน่าจะเอาไปทําถนนหรือทําประโยชน์ให้กับชายแดนแล้วเพราะผ่านมาเนี่ยเป็นเดือนแล้วครับแล้วมูลนิธิเนี่ยก็ยังมีโครงการอื่นๆที่รอสร้างอยู่ไม่ว่าจะเป็นบังเกอร์หรืออะไรกต่างๆนานาเนี่ยไม่เป็นไรครับเอาที่คุณนวัดสบายใจผมเนี่ยก็เลยโอนเข้าไปอีกห0,000ื่ ให้กับมูลนิธิการจอมพลังช่วยสู้โดยเขียนด้านล่างไว้ว่าขอบริจาคช่วยมูลนิธิการจอมพลังให้นําเงินคืนคุณนวัตซึ่งตอนนี้รอให้ดําเนินการให้ถูกต้องแล้วให้คืนไปเลยครับส่วนเงินที่ผมเนี่ยให้ไปที่บริษัทคุณนวัตตั้งแต่แรก5 0,000ืผมไม่เอาคืนครับคุณนวัดจะเอาไปซื้อน้าพริกแจกคนหรือจะเอาไปทําอะไรแล้วแต่เลยเราทุกคนจะได้แยกย้ายกันออกไปทามาหากินแล้วก็สําหรับ FC ท่านใดที่อยากช่วยผมวันที่28ตุลานี้ครับผมจะไลฟ์ปล่อยของมีเจ้าของแบรนด์หลายคนมาช่วยผม เยอะแยะมากมายมี FC หลายคนที่รอดูเดี๋ยวเราเจอกันวันที่8อ่ะสำหรับ1นึ่งแสนเนี่ยใครที่อยากช่วยผม FC มาเจอกันในไลฟ์ปล่อยของกัแล้วกันนะเราจะได้ไปทํางานทำมาหากินกันกดติดตามไว้ครับเดี๋ยวเจอกัน